สวัสดีครับพบกับนายทีปกรณ์ทีวีมันจะมาเล่นเกม พี บี จากที่ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ
ครับผมก็อยู่คอร์เกมเมอร์นะฮะก็
อยู่กับชื่อดังครับเดี๋ยวผมทิ้งเครดิตเขาไว้ให้นะครับ
ไอ้เนี่ย ก็ ที่จริงแคนผมนี่ก็ เข้าต้อง test นะฮะแต่ไอเด็กเคียเต้ยมันบังเอิญเป็นเพื่อนผมโรงเรียนเดียวกันเลยให้แม่งเข้า เฮ้ยฝั่งมันโคตรหนักเลยหนึ่งดอกสามดอก
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบมากนะในแค่ในเนี้ย
อุ้ยเชี่ยตกใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้กูตกใจจริงกูตกใจจริง
ตกใจเหรอ
ไอ้เชี่ยแม่งโผล่มาซะขนาดนั้น
โอ้เมื่อกี้ภาพเป็นเราเราก็ตกใจ
Bomb has been planted.
เชี่ยสะดุ้งเลย
เมื่อกี้เราเจอหนึ่งตัว
อะไรแม่ ตอนหนึ่งเล่นอยู่นึง เออได้
ชนะแล้ว โอ้ยเชี่ย
Bomb defused. Mission failed.
มาแล้วได้
โอเคแพ้ละ
All right, let's move out.
เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวเราโยนคิดให้บ้างแบบเดี๋ยวเราสอนเล่นคิดด้วย
เฮ้ยคิดเราเล่นเป็นอยู่ แต่ก่อนนะตอนนี้รู้สึกมันไม่ได้แตะนานอ่ะ คุณชื่ออะไรครับช่องคุณนะครับคุณเอิร์ธ
คอเกมเมอร์คลัช เต้ยเต้ยกูรู้แหละ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตให้ครับ อะไร
เวลามึงเวลามึงเอาเมาส์ขึ้นน่ะ และตัวละครมึงจะก้มหน้าลงใช่ไหม
ไม่
มันสลับใช่ไหม
ไม่ โอ้ยเจออะ ตาย อุ้ยมันออกมาตรงไหน เอา ค้าง
เดี๋ยวแม่งโหดว่ะ
อ๋อ เน็ตเป็นไร <coughs> เฮ้ยขอปืนได้เปล่า เราไม่มีปืนอะไรเลยอ่ะ
มึงเอาปืนอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้ เดี๋ยวเขาดูอ่านชื่อก่อน ปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
ปืนมึงเถื่อนมาก มาแลกก็ได้ยอมแลกมา
ยังไม่ได้ซ่อมด้วยนะ
แต่เออ
แถมอ่ะ
พ่อมึงยังไม่ได้ซ่อมกูใช้มีดเนี่ย
โอ้โห
เขายังไม่ได้ซ่อมมัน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 เบานะก็มันเบามากเลยนะไม่ได้ซ่อมอ่ะ
และผม
ไม่ใช่พกก็ได้วะ เดี๋ยวพกกูอยู่ไหนที่พกที่กูทิ้ง
ไม่มีสับไว้อีก ชีวิตทางรันทด ซองบ้าอะไรเนี่ย ซองอะไรเนี่ย ฮะ นี่คือซองอะไรอะ
สำนัก
อยากรู้ไงนี่ซองอะไร โอ้ยอักอีสปอร์ต
มึงดูกูด้วย
ไปดูให้ มาหนึ่งมาหนึ่ง ไม่มีปืนเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไอ้สัส อย่างเหี้ย
เล่นขำๆครับ ยศขีดเข้ามาหนึ่งคนเอาไม่แลกปืนละใช้ เค วัน เค ทู นั่นแหละไม่เป็นไร
เอ้ยมึงมึงเลิกอัดกันเลยเลิกอัดนะ
อัดแล้วอัดอยู่
มามึง
โอ้โหเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อัดอย่างนี้มันไม่หนุกอ่ะมึงอัดแบบมึงเล่นตัวตัวกูดิเอาปะ
เอาไงเราก็แพ้อ่ะ
ก็เล่นสนุกสนุก
โอเค
แต่อุ้ยเชี่ยมันโหดกันอ่ะ
โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยแหลก
เต้ลงหนักจังวะ
อย่ารู้ทำไมเวลาเราอัดมันส่วนใหญ่จะแหลก นั่นแหละ <coughs> นี่คือคอมเรามันไม่ค่อยดี ไม่เหมือนคอมเองเนี่ย ใช้ เค วัน เค ทู นะครับผมไม่มีปืนครับ ยังไม่เติม ผมมีภาระหนี้สินเยอะ
ระเบิดมันลงไหนวะอยากจะรู้
โอ้ยแหลกแย่ว เกลียดแหลกเนี่ยโอ้ แหลกมาก วางนะวางนะอุ้ย
ไอ้เชี่ย
Bomb has been planted.
ว่าฝ่ายนั้นโหดปะ
โอ้โหนี่ไงเหี้ยมานหมดเลย
ว่าฝ่ายนั้นโหดนะ
โอ้
โหดมากเลยใช่ไหมเนี่ย
นั่งมานหมดเลย
มันมันเป็นทีมด้วยอ่ะ
Bomb defused. Blue team win.
ที่แพ้ก็ไม่แปลกแล้วล่ะ
จบคลิปเลยป่ะเต้ย
เออ